สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหลวงพ่อเงินองค์ใหม่มา ให้ชมนะครับ ไม่รู้เป็นไงผมชอบเล่นหลวงพ่อเงินที่ว่าเนื้อซีดๆแล้วก็แห้งๆเหมือนเนื้อหมดอายุอ่ะ เหมือนทองเหลืองหมดอายุอ่ะ วันนี้ก็มีอีกองค์มาให้ชม องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์นิยม ซึ่งเป็นอีกองค์หนึ่งที่เป็นองค์ที่ว่าผมชอบแล้วก็ สะสมมา เนื้อจะค่อนข้างจะซีดๆนะครับ ทองเหลืองซีดๆแบบทองเหลืองหมดอายุ ให้ชมอีกองค์หนึ่ง ดูด้านข้างครับ แล้วก็ ด้านหลัง เป็นไงครับ เนื้อจะแห้งๆซีดๆแล้วก็มีโลตามด เนื้อกร่อนๆ ดูด้านหน้าเต็มๆองค์ครับ องค์นี้จะแห้งแล้วก็ซีด ใครที่เข้ามาก็ ช่วยดูและช่วยพิจารณานะครับว่าองค์นี้เป็นยังไง ผมเก็บสะสมมานานครับหลวงพ่อเงินน่ะ แต่ชอบเก็บหลวงพ่อเงินที่องค์ซีดๆเนื้อทองเหลืองหมดอายุ ดูใต้ฐานครับ รอยตัดชนวน และการหล่อแบบโบราณโบราณ ผมชอบเก็บแบบนี้ครับ และดูเก่า แบบเนื้อหมดอายุ แบบเนื้อดูง่ายๆเนื้อไม่เหลืองจัด มีแต่เหลืองซีดๆ ใครที่ชอบเนื้อทองเหลืองแบบนี้ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ แบบเนื้อหมดอายุ แบบทองเหลืองหมดยางนะครับ ผมคิดว่าอายุทองเหลืองร้อยปีขึ้นไปนี่ต้องแบบหมดยาง ทองเหลืองจะต้องซีดแล้วก็แห้ง มีร่องรอยความเก่าให้เห็น ตรงนี้ซีดมากครับ ออกจะออกสีเงินด้วยซ้ำไป แต่นี่เป็นเนื้อทองเหลืองครับ ทองผสม องค์นี้ก็สวยครับ ถ้าผมเก็บมาองค์นี้เก่า เนื้อซีดเนื้อแห้ง มีร่องรอยความเก่า เป็นพิมพ์นิยม ใต้ฐานครับ แล้วก็ด้านข้าง มีผิวประหลอดประหลอดหน่อยๆ มีกระแสเงินนิดๆ ใครที่ชอบเนื้อทองเหลืองเก่าๆซีดๆก็ลองแวะเข้ามาชมดูนะครับ ติชมก็ได้ครับ เนื้อเหลืองซีดเนื้อแห้งเนื้อเก่า เป็นเนื้อที่ผมสรรหาแล้วก็เก็บมาได้ ผมเชื่อชมผมชอบเนื้อแบบนี้ครับ ซึ่งมันให้แลดูแบบดูง่ายๆทองเหลืองหมดอายุ ซีดๆแห้งๆ แฝงไม่ด้วยความเก่า ถ้าที่เก็บมาก็มีแต่เนื้อประเภทนี้ครับ แห้งๆซีดๆ แบบทองเหลืองหมดอายุ ลองดูเต็มองค์ครับ ซีดแห้ง องค์นี้ไม่มีมือรองนั่งครับ คงจะเป็นพิมพ์ บี อ่ะ หรือพิมพ์ เอ ผมก็ไม่ทราบ ใครทราบทราบคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ แห้งซีด สมอายุ ในความรู้สึกผมพระที่ว่า ร้อยกว่าปีเนื้อทองเหลืองเนี่ยครับ ต้องออกแบบนี้ครับ เหลืองสดๆผมไม่ได้เก็บเลยครับ เก็บแต่เหลืองซีดๆ แห้งๆ เนื้อทองเหลืองหมดอายุ แบบคล้ายๆเนื้อขัดลงหินน่ะ ชอบเนื้อแห้งเนื้อซีดก็แวะมาเข้ามาชมได้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมคลิป ถัดๆไปครับคลิปคลิปต่อไปที่ผมจะลงครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับคลิปรับชมคลิปต่อไป องค์นี้สวยครับ ในความรู้สึกขององค์นี้สวยมาก สวยที่เนื้อซีดคลาสสิก มันเหมือนเป็นพระดูง่ายอะ เนื้อหมดอายุ ทองเหลืองหมดยาง องค์นี้เก่าครับ องค์นี้เก่า ดูง่าย ตัดสินใจง่าย ผมไม่มีทองเหลืองสดครับ มีแต่ซีดๆแห้งๆ แฝงความเก่า คราบน้ำตาลเข้ม ตามซอกแขนนี่น้ำตาลเข้มครับ ไม่ดำครับน้ำตาลเข้ม อันเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเงินบางคลาน สวยครับ เก่าจริงครับวันนี้เก่าจริง แวะเข้ามาชมกันได้ครับ พระเก่าจริงครับ ซีดแห้ง เนื้อไม่ส่งประกายวาว เนื้อนิ่ง ทองเก่า ทองเหลืองเก่า ทองผสมเก่า เนื้อต้องนิ่งครับ จะไม่ส่งประกายวาว จะไม่มีความเหลือบของโลหะใหม่ โลหะเก่านี่จะแห้งครับ ไม่ส่องประกายวาว แห้งซีด เนื้อทองเหลืองหมดอายุ ใต้ฐาน ใต้ฐานนี้เป็นประหลอดเงินด้วยครับ ประหลอดเงิน คิดว่าคงจะเป็นพวกดีบุกอะนะ มี มีเดือยครับ มีเดือยแต่ตัดชิด เนื้อโลหะเก่าครับ จะแห้งซีด ไม่ส่องประกายวาว เนื้อทองเหลืองทองเทียมทองผสม ทองผสมหมดอายุ ดูง่ายครับ ดูง่าย ผมชอบเก็บสะสมทองเหลืองซีดๆอย่างนี้แหละครับ ใครที่ชอบเนื้อทองเหลืองทองผสม แห้งๆซีดๆจะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปครับ องค์นี้สวยครับ สวยแบบคลาสสิก อันนี้ถูกพิมพ์ครับ ลองเข้าไปดูหนังสือเก่าๆนะครับ จะแห้งๆซีดๆอย่างนี้แหละครับ เนื้อทองโบราณ ร้อยกว่าปีก็ขนาดนี้แหละครับเนื้อ ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าครับ ตรงนี้สวยครับ สวยแบบคลาสสิก สวยแบบแห้งๆซีดๆ เนื้อสมอายุครับ เนื้อสมอายุ เนื้อไม่ส่งประกายวาว จริงๆหลวงพ่อเงินบางคลานก็เป็นเนื้อทองเหลืองอยู่นะครับ ทองเหลืองทองผสม ซีดๆแห้งๆ เมื่อถึง พอถึงอายุร้อยกว่าปีก็จะซีดๆแห้งๆอย่างนี้แหละครับ จะไม่ส่องประกายวาว ลองดูเต็มองค์ครับ ด้านข้างครับ ด้านหลัง และอีกข้างหนึ่ง สวยครับตรงนี้สวย ด้านหน้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะหาหลวงพ่อเงิน หรือหลวงพ่ออื่นๆมาให้ชมอีก ในวันถัดไป วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็เข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปแบบ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากนะครับที่เราเข้ามาชมคลิป หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ขอบคุณครับ